กกต.แจ้งผลการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประชาชนใช้สิทธิมากกว่าการเลือกตั้งที่ผ่านมาค่ะนายอิทธิพรบุญประคองประธานกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ค่ะท่านก็แถลงถึงภาพรวมการเลือกตั้งเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะว่ามีผู้ออกมาใช้สิทธิเนี่ย สามสิบเก้าล้านสองแสนเก้าหมื่นสามพันแปดร้อยหกสิบเจ็ด คน
อืม ครับ
จากผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทั้งหมด ห้าสิบสองล้านสองแสนสามหมื่นแปดพันห้าร้อยเก้าสิบสี่ คน ก็คิดเป็น เจ็ดสิบห้าจุดสองสองเปอร์เซ็นต์นะคะนับเป็นการเลือกตั้งที่มีผู้มาใช้สิทธิ์สูงสุดเป็นประวัติการณ์ค่ะโดยผลเลือกตั้งอย่างไม่เป็นทางการนั้นพรรคก้าวไกลคว้าชัยชนะลำดับที่หนึ่งรองลงมาเป็นพรรคเพื่อไทยตามลำดับนะคะสรุปผลคะแนนการเลือกตั้งปี
ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบหก อย่างไม่เป็นทางการค่ะโดยสสแบบแบ่งเขตประกอบด้วยพรรคก้าวไกล หนึ่งร้อยสิบสาม ที่นั่งพรรคเพื่อไทย หนึ่งร้อยสิบสอง ที่นั่งพรรคภูมิใจไทย หกสิบเจ็ด ที่นั่งพรรคพลังประชารัฐ สามสิบเก้า ที่นั่งพรรครวมไทยสร้างชาติ ยี่สิบสาม ที่นั่งพรรคประชาธิปัตย์ ยี่สิบสอง ที่นั่งพรรคชาติไทยพัฒนา เก้า ที่นั่งพรรคประชาชาติ เจ็ด ที่นั่งพรรคไทยสร้างไทย ห้า ที่นั่งพรรคเพื่อไทยรวมพลัง สอง ที่นั่งพรรคชาติพัฒนากล้า หนึ่ง ที่นั่งค่ะนะคะส่วนสสแบบบัญชีรายชื่อมีทั้งหมด สิบเจ็ด พรรคการเมืองค่ะ
ครับ
ซึ่งก็มีดังนี้นะคะพรรคก้าวไกล สิบสี่ล้านหนึ่งแสนสามหมื่นหกพันแปดร้อยสามสิบแปด คะแนน ได้เก้าอี้ สามสิบเก้า ที่นั่งนะคะพรรคเพื่อไทย สิบล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นห้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ คะแนนได้เก้าอี้ ยี่สิบเก้า ที่นั่งพรรครวมไทยสร้างชาติ สี่ล้านหกแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันสองร้อยสอง คะแนนได้เก้าอี้ สิบสาม ที่นั่งพรรคภูมิใจไทย หนึ่งล้านหนึ่งแสนสองหมื่นสี่ร้อยหก คะแนนค่ะได้เก้าอี้ สาม ที่นั่งพรรคประชาธิปัตย์ เก้าแสนห้าพันห้าร้อยสี่สิบหก คะแนนค่ะได้เก้าอี้ สอง ที่นั่งพรรคประชาชาติ ห้าแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบแปด คะแนนได้เก้าอี้ สอง ที่นั่งค่ะพรรคพลังประชารัฐ ห้าแสนสองหมื่นแปดพันสามร้อยแปดสิบเจ็ด คะแนนได้เก้าอี้ หนึ่ง ที่นั่งพรรคเสรีรวมไทย สามแสนสี่หมื่นสี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า คะแนนได้เก้าอี้ หนึ่ง ที่นั่งพรรคไทยสร้างไทย สามแสนสามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยหกสิบ คะแนนได้เก้าอี้ หนึ่ง ที่นั่งนะคะพรรคประชาธิปไตยใหม่ สองแสนหกหมื่นเก้าพันสองร้อยเจ็ดสิบเก้า คะแนนได้เก้าอี้ หนึ่ง ที่นั่งพรรคใหม่ สองแสนสี่หมื่นห้าพันหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด คะแนนได้เก้าอี้ หนึ่ง ที่นั่งพรรคชาติพัฒนากล้า สองแสนเจ็ดพันเจ็ดร้อยสี่สิบสาม คะแนนได้เก้าอี้ หนึ่ง ที่นั่งพรรคท้องที่ไทยได้ หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพันหกสิบแปด คะแนนได้เก้าอี้ หนึ่ง ที่นั่งพรรคชาติไทยพัฒนา หนึ่งแสนแปดหมื่นสี่พันสามร้อยยี่สิบสาม คะแนนได้เก้าอี้ หนึ่ง ที่นั่งพรรคเป็นธรรม หนึ่งแสนแปดพัน
หนึ่งแสนแปดหมื่น
ขออภัยค่ะหนึ่งแสนแปดหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสิบเจ็ด คะแนนได้เก้าอี้ หนึ่ง ที่นั่งพรรคพลังสังคมใหม่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น หกพันสองร้อยห้าสิบหก คะแนนได้เก้าอี้หนึ่งที่นั่ง และพรรคครูไทยเพื่อประชาชน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งร้อย กับอีกหนึ่งคะแนนนะคะได้เก้าอี้หนึ่งที่นั่งค่ะ
อ่ะอันนี้คือที่กกตเขาแถลงถึงภาพรวมมาใช่ไหมครับพี่น้อยทีนี้เขาก็คาดการณ์ว่ารัฐบาลชุดใหม่เนี่ยจะเข้ามาปฏิบัติหน้าที่ในช่วงกลางเดือนสิงหาคมนี้นะครับ
ค่ะ อืม
ซึ่งภายในวันที่ สิบสาม กรกฎาคมที่จะถึงเนี้ยกกตเขาจะต้องรับรองผลการเลือกตั้งไม่เกิน หกสิบ วันนับจากวันเลือกตั้ง โดยได้ตรวจสอบแล้วว่าการเลือกตั้งเนี่ยก็ต้องตรวจสอบนะว่าอาจสุจริตเที่ยงธรรมมีจำนวนไม่น้อยกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเขตเลือกตั้งทั้งหมด
ค่ะ
นะครับแล้วก็ต้องประกาศผลโดยเร็วเพื่อรองรับผลการเลือกตั้งแล้วก็รับรองสสทั้งห้าร้อยคนเนี่ยนะครับทีนี้ภายในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมจะมีการเรียกประชุมรัฐสภาเลือกประธานสภาโดยกฎหมายเขากำหนดไว้ว่าหลังรับรองผลการเลือกตั้งแล้วเนี่ยนะครับต้องเรียกประชุมรัฐสภาเพื่อให้สมาชิกได้ประชุมเป็นครั้งแรกและเขาก็จะเลือกประธานสภากันนะครับภายใน สิบห้า วันนะครับส่วนช่วงเดือนสิงหาคมเป็นต้นไปประธานสภาเขาก็จะนัดประชุมเพื่อที่จะเลือกนายกนะครับสสห้าร้อยคนกับสวที่แต่งตั้งอีกสองร้อยห้าสิบคนก็จะมาโหวตเลือกนายกกันนะครับ ซึ่งกติกาเนี่ยเขาจะบอกว่า ต้องได้เสียงสนับสนุนไม่ต่ำกว่ากึ่งหนึ่งหรือคือไม่น้อยกว่าสามร้อยเจ็ดสิบหกเสียงนะครับ
ค่ะ
โดยเป็นการลงคะแนนเสียงแบบเปิดเผยตามลำดับตัวอักษรของรายชื่อสมาชิกรัฐสภาเป็นรายบุคคลจึงจะได้รับเลือกเป็นนายกก่อนที่จะโปรดเกล้าต่อไปนะครับซึ่งช่วงเดือนกลางเดือนสิงหาคมเนี่ยนายกก็จะมีการแต่งตั้งครม.แต่งตั้งคณะรัฐมนตรีฝ่ายบริหารชุดใหม่ออกมาก่อนที่จะนำชื่อครม.เนี่ยทูลเกล้าแล้วก็พาครม.ชุดใหม่เข้าเฝ้าถวายสัตย์ปฏิญาณก่อนรับตำแหน่งด้วยนะครับซึ่งระหว่างรอรัฐบาลชุดใหม่นะตอนนี้นะครับรัฐบาลเดิมจะดำรงตำแหน่งรักษาการชั่วคราวก่อนเนื่องจากรัฐธรรมนูญไม่ได้มีการกำหนดระยะเวลาในการเลือกนายกและแต่งตั้งครม.ไว้ซึ่งระหว่างนั้นเนี่ยรัฐบาลชุดเดิมก็จะรักษาการจนกว่าจะได้ครม.ชุดใหม่นั่นเองนะครับก็อดใจรอกันช่วงสิงหาคมนะได้เห็นชมหน้าค่าตากันนะครับ
ค่ะ